สะดวกสุดๆ สะสม point แลกเที่ยวเดินทาง BTS ฟรี เพียงผูกบัตร Rabbit กับบัญชี Rabbit Line Pay หักค่าเดินทางผ่านบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตก็ได้ ไม่ต้องเข้าคิว ไม่ต้องพกเงินสด กดแลกเที่ยวเดินทางฟรี ใช้เดินทางได้ทันที สะสมด่วนกับโปรแกรม BTS Challenge สิ้นสุด 31 ตุลาคมนี้นะ
มาแล้วมหกรรมสินค้า SME ออนไลน์ครั้งยิ่งใหญ่สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือสสวผนึกกำลัง Shopee จากแคมเปญออนไลน์ SME Hybrid Fair ชวนผู้ประกอบการ SME นับพันร้านค้าขนสินค้านับหมื่นรายการ พร้อมส่วนลดปังๆ มาให้ช็อปกันจุใจ อยู่ที่ไหนก็ช็อปได้ ไปช็อปกันได้ที่ shopee.co.th/osmap วันนี้ถึง 15 กันยายน 2565 จัดโดยสสว
คนไทยทั้งประเทศเราจะไม่หยุด
ฮะไม่หยุดเหรอ
ไม่หยุด สวมหน้ากาก ไม่หยุดวัดไข้ ไม่หยุดเว้นระยะห่าง ห่าง ห่าง และไม่หยุดทำตามมาตรการ เที่ยวเมืองไทย กาดไม่ตก หน้ากากก็ต้องไม่ตกนะคะ
อยู่เจียงไม้ก็ฟัง FM 105 เจ้า
อยู่อยุธยาก็ฟัง FM 105
อยู่ปารีสก็ฟัง FM 105
อยู่ภูเก็ตก็ฟัง FM 105 ครับ
อยู่นิวยอร์กก็ฟัง FM 105
ฟัง FM 105 Smile Thailand ได้ชัดเจนทุกที่ทั่วโลกที่เว็บไซต์ 105smilethailand.com และ Facebook Page 105 Smile Thailand
เพราะรอยยิ้มของคนไทยกว้างใหญ่เสมอ FM 105 Smile Thailand
สภาความคิด คุยอย่างเสรีกับรองศาสตราจารย์ดร.เสรีวงษ์มณฑา
พบกับท่านอาจารย์ของพวกเรานะคะรองศาสตราจารย์ดร.เสรีวงษ์มณฑาค่ะผู้ทรงคุณวุฒิประจำวิทยาลัยการจัดการมหาวิทยาลัยพะเยาศูนย์บริการกรุงเทพนั่นเองนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะอาจารย์คะ
วันนี้อยากจะชวนคิดวิเคราะห์แยกแยะเรื่องของการ
ค่ะ
ปรากฏตัวของคุณหญิงแม่
อืม ค่ะใช่เป็นข่าวใหญ่ทีเดียวค่ะวันนี้
ก็คือขึ้นเหนือ นะคะ
ค่ะใช่ยกทัพนะคะ
ไปยังเมืองหลวงของพรรค
เรียกยกทัพได้ไหม
เขาเรียก ยกทัพไปเลยไปยังเมืองหลวงของ
ค่ะเพราะเห็นไปครบเชียวอืม
เป็นเมืองหลวงของทัพเลยนะคะ
ค่ะค่ะ
ไปครบทั้งตระกูล ต้องว่าอย่างนั้น
อืม
ทีนี้การ ไปครั้งนี้เนี่ย ปรากฏว่ามีการตีความกันสองอย่าง
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
คนที่เกิดอาการวิตกกังวล นะคะ
ค่ะ
ว่าเฮ้ยแลนสไลด์มันจะเป็นจริงหรือเปล่านะคะ
ค่ะ อืมอืมค่ะ
เขาก็บอกว่า ถ้าเกิดว่าตัวแม่ปรากฏอย่างนี้ แสดงว่ามั่นใจมาก นะว่าลูกืสาวเนี่ยนะคะ
อ ม
จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีจึงได้ออกมาหนุนเต็มตัว
ค่ะ
นี่ก็คือ
โอ้ อ๋ออันนี้
คนที่มองแบบหนึ่ง ถ้ามองแบบนี้สลิ่มตกใจนะ
ค่ะ อืมอืม
สลิ่มก็โอ้โหแม่ออกมาเลยเหรอ นี่มั่นใจมากเลยใช่ไหมเนี่ยจะแลนสไลด์นะ
ค่ะ อาๆ
เลยออกมาปรากฏตัว นะครับ แต่อีกฝ่ายหนึ่ง ที่เป็นพวกสลิ่มที่อยากจะสบายใจ
ค่ะ
ก็ต้องปลอบใจ สงสัยว่าลูกสาวจะเซแน่เลยแม่ต้องออกมาพยุง
อ๋อ โอ้มีความคิดไปสองทางค่ะอืม
นะ มันมองได้สองทางไง
อาๆ
ทางหนึ่งก็คือโอ้แม่ออกโรงอย่างนี้แสดงว่ามั่นใจมากแลนสไลด์ลูกสาวต้องได้เป็นใหญ่เป็นโต
อืม ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อีกคนหนึ่งบอกว่าที่แรกปล่อยลูกสาวออกมาเพียงลำพัง ได้รับการยอมรับนะคะอย่างเต็มที่
อืม ค่ะ
หัวหน้าพรรคยังโค้งคำนับให้หัวหน้าครอบครัว
ค่ะ
นะ
<chuckles> ค่ะ
<laughs> แต่ว่าเวลาเนี้ย ที่ออกมาเนี่ยเซหรือเปล่า
อืมอืมเออมองได้สองทางจริงๆค่ะอืมอืม
ลูกสาวเซหรือเปล่า ทีนี้ สำหรับ คนที่เขามองว่าออกมาเนี่ยเพราะว่ามั่นอกมั่นใจเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เขาก็คงมันมองเรื่องที่ว่า พลเอกประยุทธ์แย่แล้วกับไอ้กรณี8ปีเนี่ย
อืม
นะคะ
ค่ะ
ขณะเดียวกันพรรคพลังประชารัฐซึ่งเป็นคนเสนอพลเอกประยุทธ์ก็ ทะเลาะเบาะแว้งมีปัญหาขัดแย้งกันตรงนั้นตรงนี้นะ
อื ม อืม
จนกระทั่งมีคนเขาบอกว่าเอ้ยจะไปไม่รอดแล้วนะแล้วก็พลเอกประยุทธ์จะถ้าเกิดได้ไปต่อ8ปีจะอยู่พรรคนี้ไหม
ค่ะ อืม ค่ะ
ในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีความพยายามยุยงส่งเสริมให้ ลุงเขาแตกแยกกัน
ค่ะค่ะ
นะเหมือนอย่างที่เขาบอกว่า ชูป้อมเชือด ประยุทธ์เนี่ยนะครับมันก็มีตรงนี้อยู่
อืมอืม อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้ปรากฏการณ์เหล่านี้ มันก็ทำให้ตีความไปว่าโอ้เขาออกมานี่เขามั่นใจแน่ๆแล้วนะครับเพราะว่าสถานการณ์พลังประชารัฐก็อย่างนั้นอย่างนี้
อืมอืมค่ะ
ในขณะเดียวกันเนี่ยการยุยงส่งเสริมให้ลุงป้อมกับลุงตู่ทะเลาะกันเนี่ยก็กำลังดำเนินการอยู่
อืม อา
ก็มองแบบนี้ก็ได้
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดมองอีกแบบหนึ่งไอ้ ลูกสาวเซหรือเปล่า
อืม
แม่จึงต้องออกโรงแบบนี้
อืมค่ะ
ทีนี้คนที่มองว่าลูกสาวเซเนี่ยเขาก็ไม่ได้มองแบบชนิดมโนนะเขาก็ต้องมี
อาๆมีเหตุผลอาๆค่ะ
ปรากฏการณ์ต่างๆมาสนับสนุน อันที่หนึ่งก็คือ ในการโหวตนั้นมีงูเห่าเกิดขึ้น
อืมคราวที่แล้วใช่ไหมคะอืมอือฮึค่ะ
ในพรรคเขามีงูเห่าหลายรอบแล้วนะ คือรอบสุดท้ายนี่ก็มี7 คนมั้งรอบสุดท้ายแต่รอบก่อนหน้านี้ก็มี
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
มีวิธีการภาคทัณฑ์ไม่ให้ร่วมกิจกรรมบ้าง ตัดสินใจไล่ออกไปบ้างให้เขาย้ายพรรคไปอะไรต่างๆนานา
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นปรากฏการณ์งูเห่าเหล่านี้ มันก็แสดงว่าเสน่ห์ของเขาเนี่ย มันลดลง
อืมอื
ถ้าเกิดไม่ลดลงเนี่ยนะ
ม
จะไปทำไมล่ะถูกไหม
ค่ะ อืมอืมใช่ค่ะ
แต่ทีนี้ไปเนี่ย มันก็คือปรากฏการณ์เลือดไหลออก นะคะ
ค่ะ
ไม่เพียงแต่คนที่เป็นสสแล้วเป็นงูเห่า แล้วก็ถูกไล่ออกไปบ้างหรือว่าอยู่ในพรรคไม่มีกิจกรรมบ้าง
อืม ค่ะ
มันก็มีสสสอบตกที่เมื่อก่อน เป็นคนที่พอจะมีคะแนนเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้หันไปซบพรรคภูมิใจไทยกันเยอะเลยนะ
อืมอืม อืม
เพราะฉะนั้นปรากฏการณ์ของพรรคภูมิใจไทย ก็เป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่คนที่มองว่าเซเนี่ยนะครับเลือดไหลออกภูมิใจไทยมีเสน่ห์เพิ่มขึ้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันก็ทำให้ลูกสาวอาจจะเซไป
อา อืมอืม
อีกเรื่องหนึ่งก็คือหมู่บ้านเสื้อแดง
ค่ะ
หมู่บ้านเสื้อแดงคืนธงเสื้อแดงไปแล้วก็รับธงฟ้า
อ้อใช่ๆ
และเป็นหมู่บ้านที่แสดงถึงความจงรักภักดีใช่ไหมคะ
จงรักภักดีค่ะอืมใช่ค่ะ
แล้วก็ออกมาพูดจาชัดเจนว่าไม่เอาแล้ว
อืมอืม
นะ ที่ผ่านมานั้นเนี่ยนะ
ค่ะ
ถูกหลอกใช้อะไรก็ว่ากันไป
อ๋อ อา
พวกเขาก็เก็บลาภแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งการที่หมู่บ้านเสื้อแดงไม่ใช่จำนวนน้อยๆเป็นหลักสิบนะแต่เป็นหลักร้อยนะ
อืมอืมใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ที่เขาเปลี่ยนอกเปลี่ยนใจกันแบบนี้เนี่ยมันก็น่าเสียวใจ
ค่ะ อืมมันก็เป็นปรากฏการณ์ที่ต้องระวังอืม
ว่าจะได้คะแนนเหมือน จะได้คะแนนเหมือนเดิมหรือเปล่า ในเมื่อมีคนเปลี่ยนอกเปลี่ยนใจกันไปขนาดนี้นะคะ
ค่ะ อา ค่ะค่ะ
ทีนี้ต่อไปอีกอันหนึ่งก็คือว่า พอลูกสาวปรากฏตัวเนี่ย
ค่ะ
คนที่เขาเองไม่ยอมรับ เขาก็เริ่มขุดคุยประวัติ
อืม
ย้อนไปตั้งแต่สมัยเขาสอบร่วมเลย
<chuckles> โอ้โฮ <chuckles> ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็เลยทำให้ สิ่งที่ไม่อยากจะพูดถึง
อืม
ก็มีคนพูดถึง
ก็มีคนพูดถึงค่ะใช่
ใช่นะ และในขณะเดียวกันก็มีคนพยายามจะรวบรวมนะคะ
ค่ะ
เรื่องที่เขาทำความผิดเอาไว้นะคะ
อา
ซึ่งเป็นการรวบรวมระดับตระกูลเลยนะ พ่อทำอะไรอาทำอะไรตัวเองทำอะไรเนี่ยมาหมดเลย
อืม
พี่สาวทำอะไรพี่ชายทำอะไร
อืม <chuckles> ระดับตระกูล
มาหมดครบถ้วนเลย
ค่ะ
คือหลายคนเนี่ย รับไม่ได้ทนไม่ได้ ถ้าคิดว่าเขาจะชนะเลือกตั้งแล้วก็ลุกขึ้นมาเป็นผู้นำประเทศ
ค่ะ อ้อ อ้อ ค่ะ
ก็เลยต้องทำอะไรกันสักอย่างหนึ่ง
อืมอืม
และอะไรสักอย่างที่ว่านั้นคือการขุดคุย
ค่ะ อา
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
นอกจากขุดคุยพวกเขาทำอะไรแล้วก็ยังนำเอาเรื่องคนที่ได้รับผลกระทบจากเขาเนี่ย มาแสดงความเห็นอกเห็นใจ
ค่ะ อืม
นะคุณบุญทรงนี่ขึ้นหมายเลขหนึ่งเลย
ค่ะ อา คุณบุญทรงนี่มาทุกรอบ
จะต้องมาแสดงความเห็นอกเห็นใจคุณบุญทรงคุณภูมิ
ค่ะ ใช่ๆ อา
อะไรต่างๆนานา
ค่ะค่ะ
นะไม่ว่าจะเป็นคนที่ติดคุกอยู่หรือคนที่ต้องหนีทุรนทุรายออกนอกประเทศไปมีชีวิตที่ยากลำบากลำบน
อา
นะคะ
อืมค่ะ
รวมทั้งเหล่าบรรดาพวกที่เผาศาลากลางที่ติดคุกติดตาราง
อาๆค่ะ
ก็มีคนขุดเรื่องนี้กันขึ้นมา
ค่ะ
มีความพยายามจะขอให้ก้าวข้ามอย่ามาพูดถึง
อืม
นะคะ
อืม
แต่เขาปรากฏว่าหลายคนเขาก็บอกว่า ถ้าใช้หนี้ไม่หมดคงก้าวไม่ได้อะ
<chuckles> โอ้ก็ยังเยอะเหลือเยอะเหมือนกันนะคะ
ยังต้อง ยังใช้หนี้อีกเหลือเยอะแล้วจะให้ก้าวข้ามได้อย่างไร
ใช่ใช่ค่ะ
นะคะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือที่จะไม่แลนสไลด์นะคะ
ค่ะ
หรือว่าบอกว่าลูกสาวอาจจะเซเนี่ย
อืม
ก็คือเรื่องผลงานลุงตู่ นะคะ
อ๋อค่ะ
ถึงแม้ว่าจะมีการสร้างวาทกรรมเยอะแยะมากมายก่ายกองว่า8 ปีไม่มีอะไร
ค่ะค่ะ <clears throat>
ก็ปรากฏว่าคำพูดของเขาอันเนี้ย
อืม
เรียกว่าเอาไม้ไปแหย่เสือเลยแหละ
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
เราบรรดาผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบด้านการประชาสัมพันธ์ของภาครัฐ
ค่ะ
สื่อมวลชนที่ยืนอยู่ข้างลุงโต
อืมค่ะ
นะคะ มือคีย์บอร์ดซึ่งยืนอยู่ข้างลุงโต นะคะ
ค่ะค่ะ
ระดมสรรพกำลัง ออกมาร่ายยาวผลงานลุงตู่
อืมอืมค่ะ
นะคะ
ค่ะ
อันที่จริงแล้วเนี่ยผลงานลุงตู่ที่คนที่เขาได้รับ อานิสงส์เนี่ยเขารู้กันมาตั้งนานแล้ว
อืมอืมค่ะ
แต่คนที่ไม่ได้รับอานิสงส์อาจจะไม่ค่อยรู้ซึ้งเท่าไหร่อย่างไรนะ
ค่ะ
แต่พอมีการเอามาประชาสัมพันธ์กันในเวลานี้
อืมอืม
หลายคนที่ไม่ได้รับอานิสงส์โดยตรงก็ได้รู้แล้วว่าลุงตู่มีผลงาน
ค่ะค่ะ
อุ้ยอย่างสมมติว่าอุ้ยไม่ใช่คนจนเนี่ย อุ้ยก็จะไม่รู้ซึ้งถึงคุณค่าของบัตรพลังประชารัฐ
อ่า อ๋อใช่บัตรสวัสดิการอืม
ไอ้บัตร สวัสดิการประชารัฐ
ค่ะ
ซึ่งสำหรับคนจนเนี่ยมันช่วยได้มากเหลือเกินในหลายๆกรณี
โอ้โหโอ้โห อุ้ยเคยไปซื้อร้านธงฟ้าค่ะอาจารย์แล้วอุ้ยก็แบบคุยกับเขาคือบังเอิญว่าไปซื้อของนี่แหละแต่แบบว่าไปร้านที่มีเขาเรียกว่าร้านธงฟ้าก็คือรับบัตรสวัสดิการอุ้ยก็ลองไปคุยกับเขาค่ะอาจารย์เพราะอุ้ยอยากรู้ว่าเอ๊ะความเห็นเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะคะเขาบอกว่าโอ้โหเนี่ยรอบที่มีปัญหาเรื่องโควิดเนี่ยเขาบอกบัตรสวัสดิการนี่แบบว่าถล่มทลายมากมาใช้แบบเยอะมากเขาบอกดีมากจริงๆอันเนี้ยอืม
ทีนี้ ฮะ ฮะ เห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่ใช่คนจนไม่มีบัตรนี้เราอาจจะไม่รู้ซึ้ง
ใช่ใช่
แต่ก็มีการเอามาเล่ากัน
ค่ะใช่ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะใช่ค่ะ
ขณะเดียวกันคนละครึ่งเนี่ยเฟส 5แล้วนะ
อืม อันนี้ไม่ต้องบอกเลยอันนี้ใช้เอง
แล้วก็คนก็ใช้กันถล่มทลาย
<laughs> ใช่ค่ะ
นะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คนก็พออกพอใจนะ
อืมค่ะ
ในขณะเดียวกันเนี่ย ในเรื่องของการได้ที่ดินคืนเนี่ย
โอ
อุ้ยถ้าเกิด้เราไม่เคยไปเอาที่ดินจำนำจำนองและกำลังจะโดนนายทุนโกงเนี่ย
ใช่ใช่ ค่ะค่ะ
เราไม่รู้สึกหรอก
อืม
แต่ชาวบ้านที่เขาได้ที่ดินคืนน่ะ ในข่าวอ่ะเป็นน้ำหูน้ำตากันน่ะ
โอ้โหเห็นหน้าตาแต่ละคนใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะเราเห็นหน้าตาแต่ละคนแบบโอ้ดีใจมาก
ใช่ หรือการจัดการป่าชุมชนน่ะใช่ไหม
ฮ่าใช่
รัฐบาลเอาป่าคืนจากพวกที่ไปบุกรุก
ค่ะ
ได้มาเยอะไม่รู้กี่ล้านไร่เนี่ยนะครับ
ค่ะค่ะ
แต่ขณะเดียวกันก็ไม่ได้แปลว่าพอไปจัดการเอาคืนแล้วจะไล่ผู้คนทั้งหมดไป
อืมอืม
เขาก็พินิจพิจารณาใครอยู่มาก่อนที่จะมี่การขีดเส้นมีการกำหนดเขต
ค่ะใช ใช
ก็ให้อยู่ต่อ่ไปแต่ว่ามีการรณรงค์เรื่องคนกับป่าอยู่ด้วยกันได้
ค่ะค่ะ
อันนี้ก็เป็นผลงาน ใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
โคกหนองนาใช่ผลงานไหมล่ะ
อืม
มีคนหลายๆคนนะ รับเอาการส่งเสริมของรัฐบาลเรื่องโคกหนองนาไปใช้
ค่ะ
หลุดพ้นจากความยากจนกันเป็นแถว
ใช่ใช่
นี่ก็คือสิ่งที่มันก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น นะคะ
ค่ะ
เรื่องการประกันราคาสินค้าเกษตรเนี่ย
ค่ะ
มันก็เป็นผลงานอีกเหมือนกัน
อืม จริงค่ะอืม
เราพูดถึงโลจิสติกเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
มันอำนวยความสะดวกทั้งการไปมาหาสู่นะคะ
อาค่ะ
มันส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะ
อืมค่ะ
มันกลายเป็นเส้นทางเศรษฐกิจทั้งทางน้ำทางเรือทางบกอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะคะ
โอ้ค่ะใช่
รถไฟรถยนต์ได้หมดเลย
ๆค่ะ
สิ่งต่างๆนานาเหล่านี้ การใช้คำว่า8 ปีไม่มีอะไรเนี่ยคือการเอาไม้ไปแหย่เสือ
<chuckles> เลยฉายภาพชัดๆเลยคราวนี้ใช่ค่ะ
เอาจริงๆ เมื่อก่อนนี่โอ้โหการประชาสัมพันธ์ผลงานของรัฐนี่ เรียกว่าด้อยมากเลยนะคะ
อาๆค่ะ
ทำงานไว้เยอะแยะแต่ไม่มีใครรู้
อืมใช่ไม่ค่อยคือรับรู้ไม่เป็นวงกว้างอะนะคะอาจารย์
ใช่ อย่างเช่นในตอนที่มีการหาเสียงเลือกตั้งปี 62 เนี่ยนะคะ
ค่ะค่ะ
เวลาพี่ไปสอนประชาสัมพันธ์ให้ภาครัฐพี่บอกเลยว่าการที่ฝ่ายตรงกันข้ามเนี่ย นำมาหาเสียงว่าลุงตู่อยู่มา5 ปีไม่มีผลงานเนี่ย
อา อาค่ะ
ที่ไม่โทษใครนะโทษพวกคุณซึ่งเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ของรัฐนี่แหละ
อืมอืม ค่ะ
หน่วยงานของคุณน่ะ
อืม
มีผลงานภายใต้นโยบายของลุงตู่เยอะแยะมากมายก่ายกอง
ค่ะ
แต่คุณไม่เล่า คุณไม่บอก
อา
คนก็เลยนึกว่าลุงตู่ไม่มีผลงานจนกระทั่งฝ่ายค้านเนี่ย
อาแล้วใครใครจะรู้ <chuckles>
ฝ่ายค้านเนี่ยเขารับรู้ว่าคนเนี่ยคิดว่าลุงตู่ไม่มีผลงานเขาก็เลยเอามาตอกย้ำ
อืม อืม ค่ะ
ถูกไหมครับ
อ๋อ ค่ะ
เพื่อที่จะบอกว่าเบื่อแล้ว5 ปีไม่มีผลงานต้องเปลี่ยนแล้ว
อาอา
นะอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ อืม
แต่พอเอาไม้มาแหย่เสือไอ้รอบคดี8 ปีเนี่ยนะคะ
<chuckles> ค่ะ
คนเขาก็บอกว่าเอาล่ะ ต้องชี้ให้เห็นว่าลุงตู่เนี่ย เป็นนายกรัฐมนตรีแบบไหนนะครับ
อืม ค่ะ
ความซื่อสัตย์สุจริตความจริงใจความจงรักภักดีการแก้ปัญหาการมุ่งมั่นพัฒนานะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เอาผลงานเชิงประจักษ์มาเป็นข้อข้อเต็มไปหมดเลย นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะได้พบได้เห็นก็คือหนึ่ง มีการอธิบายความเป็นตัวตนของนายกรัฐมนตรี นะคะ
ค่ะค่ะ
อย่างเที่ยงธรรมด้วยนะ เช่น
อืม
ไม่ใช่พูดแต่ว่าท่านดียังไงแต่จะพูดบอกท่านเป็นคน อาจจะปากร้ายอาจจะพูดไม่เพราะอาจจะมีอารมณ์ฉุนเฉียวบ้าง
อาๆ ค่ะ
แต่มันคือความจริงใจอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ อืมอืมค่ะ
คือไม่ได้พูดยกยอปอปั้นแบบชนิดไม่มีจุดอ่อน นี่คือเรื่องราวที่เราได้ยิน
ค่ะ
ก็คือเรื่องความเป็นตัวตนของท่าน
อืม
ในฐานะเป็นผู้นำที่ซื่อสัตย์สุจริตจริงใจมุ่งมั่นพัฒนาให้เกิดประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชน
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
นะครับเรื่องที่สองที่เอามากันก็คือท่านได้แก้ปัญหาอะไรไปบ้าง
ค่ะ อืมอืมค่ะอืม
นะคะ ปัญหาค่าโง่เหมืองก็แก้ปัญหาเรื่องของ ประมงก็แก้ปัญหาเรื่องสายการบินก็แก้
ใช
ปัญ่หาหนี้สินจากไอ้การจำนำข้าวก็แก้นะคะอะไรต่างๆนานา
ค่ะ ค่ะ อืม
นี่ก็คือข่าวการแก้ปัญหา เป็นข่าวที่สองรองจากตัวตนของท่าน
ค่ะ อืมอืมค่ะ
อันที่สามก็คือข่าวการพัฒนา
ค่ะ
มีโครงการอะไรบ้างที่เกิดจากนโยบายของลุงตู่
โอ้
นะคะ
ค่ะ
แล้วก็โครงการเหล่านี้เนี่ยก็มีทั้งประเภทเสร็จแล้วกำลังเดินหน้าและวางแผนไว้ว่าจะเกิดขึ้น
ค่ะ อา
มีหมดเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางรถไฟ
อืมอืมอืมค่ะ
EEC นะคะ บางอย่างก็บอกเลยเสร็จแล้ว บางอย่างกำลังเดินหน้าแล้วก็จะได้ใช้ในเวลาสั้นๆนี้ละ
อืม ค่ะค่ะ
บางอย่างเป็นโครงการที่วางเอาไว้ซึ่งเดี๋ยวก็จะเกิดขึ้นอย่างแท้จริงแล้วอะไรเงี้ย
อืมอืม
นี่คือสิ่งที่เราได้พบได้เห็น
ค่ะ
จากการที่มีการเอาไม้ไปแหย่เสือกัน
<chuckles> ค่ะ
แต่ปรากฏว่าการขึ้นเหนือของเขาเนี่ย
อืม
นอกจากตัวเองจะขึ้นพูดอย่างแคล่วคล่องนะคะ
ค่ะ
แสดงถึงความมุ่งมั่นในการแก้ปัญหาปากท้อง
อา
แสดงถึงความรักและห่วงใยกับประชาชนแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่มีริ้วล้อขึ้นเวที
อืม
เป็นริ้วล้อที่เรียกว่า ไม่เคยวิเคราะห์ตัวเองว่า ตัวเองนั้นเนี่ย ภาพลักษณ์ในสายตาคนจำนวนมากเป็นเช่นไร
อืมอืม
นะ โกหกเป็นนิจ
ค่ะ
โดยที่ไม่เคยมีความละอายในสิ่งที่ตัวเองพูด
อืม <chuckles> ค่ะ
การเรียกพลเอกประยุทธ์ว่าเป็นคนถ่อยเนี่ย อุ้ย
อืม
มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะทำ
ค่ะ อืมอืม
นะคะ
ค่ะ
ถ้าจะบอกว่าพลเอกประยุทธ์เป็นคนถ่อย คุณต้องชี้ให้เห็นว่าเขาถ่อยยังไง
อาใช่
การที่เขาพูดจาตรงไปตรงมาโผงผางและอาจจะมีลมฉุนเฉียวบ้าง
อือฮึ
นั่นไม่ใช่ความถ่อยนะคะ
ค่ะค่ะ
แต่การสั่งเผาเนี่ย นั่นน่ะถ่อย
อืมอืม
และยังมีการพูดอีกว่า เวลานี้นะ พวกเขาไปที่ไหนเนี่ยมีคนต้อนรับขับสู้ แต่พลเอกประยุทธ์ไปไหนเนี่ยมีคนขับไล่จริงเหรอ
อืม <chuckles> เขาดูทีวีที่ไหน
นั่นสิทำไมเขากล้าพูด
<chuckles> <laughs> รับข่าวสื่อสำนักไหนเนี่ย <chuckles>
คือจริงๆแล้วเนี่ยคนเรานะ เราจะพูดจะว่าอะไรใครเนี่ยมันก็เป็นสิทธิของเรา
ใช่ใช
แต่ขอให้พูดให้ว่าบนรากฐานความเป็นจริงได้ไหม
่ จริงค่ะคือมันต้องมีฐานของความจริงอยู่บ้างนะคะอาจารย์เออ
คุณจะโกหกไปเพื่ออะไร
อืม
แล้วคุณคิดว่าประชาชนคนไทยโง่นักเหรอ
ค่ะ
คิดว่าประชาชนคนไทยจะไม่รู้ความจริงเหรอ
นั่นสิ
มันเลยทำให้เรารู้สึกคลื่นเหียนอาเจียนกับคนแบบนี้
<chuckles>
แล้วการยกขโยงกันแบบนี้นะ อุ้ยสุดท้ายแล้ว
ค่ะ ค่ะ
มันทำให้คนมองออกแล้วว่า พรรคนี้ไม่ใช่พรรคของประชาชน
อืมอืม
แต่เป็นพรรคของตระกูล
อืม ค่ะ
นะคะในขณะที่พรรคการเมืองต่างๆเขาพยายามจะเป็นพรรคของประชาชน
ค่ะ อืมค่ะ
พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเขาแสดงภาพเป็นพรรคประชาชนมานาน
โหชัดเจนค่ะอืม
นะ แต่พรรคอื่นๆเขาก็ไม่มีใครจะพยายามแสดงตนเป็นเจ้าของ
ค่ะ
เขาต้องการให้เป็นพรรคของประชาชน
อืมอืม
แต่พรรคนี้พอออกมาอย่างนี้เนี่ย แล้วหัวหน้าพรรคยังต้องโค้งคำนับ ให้กับหัวหน้าครอบครัว
<chuckles> ค่ะ
มันก็คือพรรคครอบครัวจริงๆก็ในเมื่อหัวหน้าครอบครัว
ค่ะ อืมอืม ค่ะใหญ่กว่าหัวหน้าพรรคเนาะ
ใช่ไหม อยู่เหนือใหญ่กว่าหัวหน้าพรรคหัวหน้าพรรคต้องโค้งคำนับให้
อืม อืม อืมค่ะ
สรุปแล้วมันคือ
อ่า
พรรคครอบครัวอย่างแน่นอนใช่ไหมอุ้ย
อืมใช่
นะคะโอเคค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะรองศาสตราจารย์ดรเสรีวงษ์มณฑานะคะ
คุยอย่างเสรีกับรองศาสตราจารย์ดรเสรีวงษ์มณฑา